สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Legend of Runeterra หรือเกม LOR นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น deck ที่มีชื่อว่า Warmother Control นะครับ เรามาดูกันว่า deck นี้มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง โดยหลักๆของ deck นี้นะครับ ก็คือ จะเป็นเจ้า spell ตัวนี้ Warmother's Call นะครับ spell อันนี้ เมื่อเวลาเราร่ายเสร็จแล้ว จะ summon unit ที่อยู่บนสุดของการ์ดเรานะครับ ขึ้นมาแต่ละ turn ซึ่งกว่าจะร่ายได้นั้น ต้องใช้ mana ที่สูงมากในการร่าย จึงเป็น deck ที่เอาไว้ใช้ late game นะครับ เรามาดูตัวละครอื่นๆกันบ้างว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกการ์ด unit นะครับ ที่สำคัญก็คือ Star l i c i a นะครับ เจ้าตัวนี้เมื่อเวลาเรา cast spell มันจะทำให้ unit ด้านบนสุดของ deck เรานะครับ เพิ่มเลือดและพลังโจมตีอย่างละหนึ่งต่อ spell card 1อันที่ใช้ สมมติว่าถ้าเราใช้3 spell มันก็จะเพิ่มให้อย่างละ3นะครับ แต่จะเพิ่มแค่ไปที่อยู่บนสุดของ deck เท่านั้น ต่อไปผมจะเอาแชมเปี้ยนบอมนะครับ เจ้าบอมเนี่ย แน่นอนว่า deck นี้มันเป็น deck ที่เอาไว้ใช้ late game นะครับ ต้องมีตัวมารับ damage ซึ่งบอมเนี่ย มีทั้งความสามารถ Regeneration แล้วก็ Challenger นะครับ แล้วก็มีเลือด HP ที่ 5 ซึ่งสามารถรับ damage ได้นานพอสมควร ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้เมื่อเวลาเล่นจากบนมือจะเพิ่ม HP ให้พันธมิตรหรือว่า Nexus ของเรานะครับ เพราะว่า deck นี้เป็น deck ที่ late game นะครับ ต้องใช้ตัวช่วยเพื่อให้เราอยู่ได้ถึง late game จะมีเจ้าตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวสำคัญ เจ้าตัวนี้เมื่อเวลาลงไปแล้วนะครับ ถ้าพันธมิตร ถ้า Top card ของเราเป็น ทวีปเดียวกับเจ้าตัวนี้ จะทำให้ unit top card นั้น มีความสามารถบวก3บวก3แล้วก็ Overwhelm ติดไปด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่โหดมาก combo กับเจ้าตัวนี้นะครับ เมื่อเวลา summon จะทำให้การ์ดทุกใบของเรา ใน deck นะครับ เพิ่ม HP และเลือดอย่างละหนึ่ง จะมีสำคัญก็มี Catalyst of Eon นะครับ เจ้าวันนี้ก็จะไม่ใช้ จะเพิ่ม Max Mana 1 แล้วก็ Heal Your Nexus นะครับ Heal Nexus ของเรา 3 ซึ่งมันเหมาะมากที่สำหรับใช้ ยื้อชีวิต แล้วก็เร่งให้เรามีมานาสูงขึ้นนะครับ สุดท้ายที่สำคัญจะเป็นทินเดเมียนะครับ ทินเดเมียเนี่ย ใช้มานาในการไล่สูงมาก มันจะสำคัญก็ต่อเมื่อ เราใช้ Warmother's Call แล้วถ้า top card นั้นเป็นทินเดเมีย ก็จะเรียกมาโดยใช้ 8 มานาฟรีๆ เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ เราไปดูกันว่า deck นี้จะเป็นยังไง แล้วก็อีกอย่างนะครับ ผมจะเอาพวก spell Frostbite เพิ่มเลือด เพิ่มพลังโจมตีอะไรมานะครับ เพราะว่า จะทำให้เราอยู่ต้นเกมได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับ เราไปดูกันว่า deck นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไปเล่น rank กันเลย ไปครับ เจอกับ deck เซต deck นี้ น่ากลัวมากนะครับ เขาเป็น deck ต้นเกมนะครับ เราเป็น deck late game ซึ่งจะทำให้เขาได้เปรียบในช่วงต้นเกมนะครับ นั่นไงจินเมียมา หยาบมากแล้วครับงานนี้ไม่มีตัวลงต้นเกม โอ้โห จะบอกนะว่าเขาก็ไม่มีอะไรลงเหมือนกัน
Do not fear the shrouded path.
แช่แข็งไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำการแช่แข็งก่อนเมื่อเขาโจมตี เราจะสามารถใช้แช่แข็งได้ตัวเดียว แต่เซตของเขาจะสร้างร่างเงามานะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ น่ารำคาญมาก สำหรับต้นเกมถ้าไม่มีการ์ดอะไรรองรับนะครับ โอ้โห ยากเลยครับ เอ้า เมื่อกี้ผิด เมื่อกี้ turn ของเรานะครับ ผมมองผิดครับ ซวยแล้ว งานนี้
Claim what is ours. We am a people.
My life for the Order.
เมื่อกี้เรามองผิดนะครับ เมื่อกี้เป็น deck turn โจมตีของเรา เราไปแช่แข็งเขาเลยเสียไปฟรีๆ
Our strength is yours! Avarosans, stand together!
โจมตีไปเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ
Do not deny me.
Calls.
They cannot strike what they cannot see.
เห็นได้ว่าเขาไม่เลือกที่จะโจมตีก่อนนะครับ เขาเลือกที่จะ summon unit มา ซึ่งทำให้เราสามารถ ไล่ spell ได้ เป็น ข้อดีอย่างนะครับ ต้องเลือกว่าจะเลือกที่จะโจมตีหรือว่าเลือกที่จะ summon อันนี้คราวนี้มาถึง turn ผมมีการ์ดนี้นะฮาร์วินนะครับ จะแช่แข็งศัตรู2ตัว ไว้เป็นเซต แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ
They cannot hide.
This is our homeland!
ไม่เป็นไรนะ
Don't look twice.
เราจะอยู่รอด ก่อนหรือเปล่า โอ้โห
Our banner will lead the way!
บอกตรงๆว่าหยาบมากจริงๆครับไม่มีการ์ดอะไร ใช้ประโยชน์ได้เลยณตอนนี้
You cannot escape.
ต้องขอบคุณที่เขายกเราขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้ตอนนี้ จะ unit ใน deck เนี้ยของเรา มี +1 +1 นะครับ แต่ตอนนี้เขายกของเราขึ้นมา เมื่อเรา summon อีก
The War Mother will unite us all!
ตอนนี้ใน deck นี้จะเป็น +2 +2 นะครับ unit ใน deck นี้ นี่ครับความสามารถ +2 +2
The advantage is mine.
จบเกมแล้วครับงานนี้
Stand and defend!
เขาไม่เลือกเขาเซตตีนะครับ
Our strength is yours!
เก็บเทนเมียไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ เขาใช้เจ้า
My life for the Order.
ตัวนี้2รอบแสดงว่า ตัวหนึ่งต้องเป็นเด็ก ในนั่นของเขานะครับ ที่เพิ่ม +3 +3 ไปตอนนี้มี1 2ตัวต้องมีอีกตัวนึง มาแล้วครับการ์ดพลิกเกม ไม่รู้จะใช้ทันหรือเปล่า
This'll take the chill off.
Avarosans, stand together!
It's too late for you.
น่าจะจบเกมแล้วล่ะครับ เราไม่มีการ์ดอะไรรับมือของเขาได้เลยนะครับ
Welcome to the Tipsy Owl.
I go unseen.
การ์ดนี้มาพอดีนะครับ Hard Win นะครับ เราสามารถ แช่แข็งศัตรูได้นะครับ เหมือนว่าตานี้เราจะยังมีโชคเข้าข้างอยู่นะครับ
Time for a leap of faith. Looking for a daring escape?
น่าจะรู้ผลแล้วล่ะครับเกมนี้
Who goes there?
คาตาลิสมาพอดีนะครับ เราจะลงซินเมียไปก่อน
My blade grows restless.
นะครับ
Do not stand in my way! Our banner will lead the way!
เจ้าซินเมียนะครับ เราเกิดมาเพื่อตายอยู่แล้วครับ
This one's on the house.
จะเห็นได้ว่าเขาใช้ได้แค่ตัวนี้บล็อกเท่านั้นนะครับ
Vermin!
ถึงจะมีชีวิตรอดอยู่ เราเลือกที่จะโจมตี
Eyes open.
You cannot escape.
Do not disappoint me.
8 จะเพิ่มให้ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เพื่อจะได้ ฆ่าศัตรูได้เพื่อเพิ่ม
This will be a good winter.
HP ให้เจ้าตัวนี้
Blessed by snow and stars.
They'll never see me coming!
Many tribes, one Freljord. Welcome, my brethren.
โอ้คาตาลิสมา2อันมาช่วยชีวิตเรานะ
Softly, strike quickly. Catch me if you can!
Who goes there?
ก็
This will be a good winter. Ah, an auspicious season.
เราจะเหลือเลือด1ครับ ซึ่งพอ
Hey, Krabby!
That's my resting face.
Hang on, Fuzzball!
Hey!
ตาต่อไปเราจะโจมตีหมดหน้าตักนะครับ
Here beyond!
โอ เคครับ
These eyes see all. To battle!
How about another round?
น่าจะจบเกม เพราะว่าเรามี Overwhelm 3 ตัวนะครับ Overwhelm เนี่ย
Hold up.
จะเอาพลังโจมตีหักลบกับ
Where are you going?
พลังชีวิตของคู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็
<laughs>
damage ส่วนที่เกิน
Don't want any trouble.
จะไป ลงใส่ Nexus แทน
You call that sneaky?
นั่นไงครับ เขาบล็อกมาก็ยังไม่พอนะครับ ยอมแพ้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ deck นี้นะครับ deck นี้นะครับ Warmother Control นะครับ แน่นอนครับว่าถ้าเราไล่การ์ดนี้ได้นะครับ เกมจะเริ่มเปลี่ยนทันทีนะครับ เพราะการ์ดนี้จะ summon unit มาแต่ละรอบนะครับ ซึ่งทำให้เกมพลิกได้ง่ายๆสำหรับใครที่สนใจ deck นี้นะครับ ผมจะทำการ Export ไว้ให้แล้วเพื่อนๆก็เอาไป Import กันได้นะครับ ผมว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกด Like และกด Subscribe ติดตามช่องของผมนะครับ ช่อง What Do You Meen นะครับ อยู่กับผมมีน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ